นี้ก็แพ้อยู่แล้ว
ตอนนี้นางเอกน้องแอมปริญญาของเรามา standby เป็นที่เรียบร้อย
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวฟังจากศิลปินท่านแรกเลยนะครับน้องแอมปริญญานะครับ
ครับผมท่านผู้ชม อย่าเพิ่งออกไปไหนกันนะครับก็ชมการแสดงไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ช่วงนี้
เปิดจุกในค่ำคืนวันนี้
ฮะ ให้นางเอกสาวของเราก่อนเลยหนึ่งเพลง
สวัสดีค่ะ
ครับยังไงก็ช่วยกันสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ
นะครับ มาลัยห้าสิบบาทรางวัลแล้วแต่ท่านจะให้เลย
ครับผม
ครับผม
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
นางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญาครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก
ช่วยกันเมตตานะ
จะเลิกจะลาก็เลิกเสียตอนฉันไม่รัก จะได้ไม่ต้องช้ำมากดีกว่าตอนรักแล้วเลิกลา ทำไม รักจริง ก็อย่าได้เสีย ตาอย่ารักแค่เพียงต่อหน้า ลับหลัง ก็พา ลืมกัน จะเลิกจะลืมก็ลืมเสียแต่ ตอนนี้จะได้ไม่ช้ำระดี ถ้าเลิกตอนนี้ไม่ จะ บัน ทำไมแน่ใจ ก็อย่าได้มา ผูกพัน อย่ามา รักวันลืมวัน ใจฉัน ไม่ต้องการหากรักต้องแน่ อย่าแค่ ทดลองรักหนึ่งแล้วอย่ามีสอง รักสองมักจะ บัน รักจริงจากใจ ต้องใจ ตรงกัน รักแท้รักแน่ต้องมัน ทำไมรักฉัน นั้นอย่ามาลวงถ้ารักเพื่อลืมขอร้องอย่าได้ มารัก เคยเห็นเขาช้ำกันมา ไม่อยากมีรักเพื่อประท้วง รักจริงจากใจ อย่าใช้ รักลวงหลอกรักให้ฉันติดบ่วงถ้าหากรักลวง อย่ารัก กันเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลเงินสดที่มอบให้กับ
ขอบคุณนะคะ
พี่แอมปริญญานะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับรางวัลที่มอบให้กับนางเอกน้องแอมปริญญานะครับแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ชมการไลฟ์สดของทีมงานนพรัตน์ไม้หอมนะครับ
ครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ
ถ้ารักเพื่อลืมขอร้องอย่าได้ มารัก เคยเห็นเขาช้ำกันมา ไม่อยากมีรักเพื่อประท้วง รักจริงจากใจ อย่าใช้ รักลวงหลอกรักให้ฉันติดบ่วงถ้าหากรักลวง อย่ารัก กันเลย
บทเพลงเพราะๆจากนางเอกสาวประจำทีมงานนะครับ
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะคะ
ครับเพราะมากครับผมฟังผลงานเพลงต่อไปครับผม ออนไลน์รางวัลก็ได้นะฮะไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ใช่ครับ
ชื่นชอบเพลงใดนะฮะขอพี่สาวได้เลยนะฮะ
วันใด ปิ๊กมา อย่าลืมนะ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือ
ซื้อกางเกงยีนแรงเลอฝากน้องบ้างนะ เพราะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วงานสงกรานต์เดือนหน้า อย่าลืมสัญญาปล่อยน้องคอยกันวันใด ปิ๊กมา อย่าลืมลง ซื้อเสื้อยุคทรงว่าโกฝากน้องบ้างนะ หวังว่าอายคงไม่ลืมสัญญาให้คอยท่า ซื้อมาฝากนะ ถ้ายังหากัน ไว้นุ่งแอวงานสงกรานต์เจียงใหม่ ตัวยอายและกะสาดน้ำสาดท่ามวนกันตรึงวัน ถ้างานลือพอสายคอแถมเส้น ไว้เป็นของขวัญ นั่งนับคืนวันอยู่สัน กำแพง พอวันนั้นมาถึงเขา จริงๆปั้นมีแม่ยิงมาด้วยแก้มขาวปากแดง
ตกใจหมดเลย
เขาลือกันว่าเปิ้นเป็นแฟนกันมันแล้วจะแต่งสาวสันกำแพง ก็เลยแกล้ง ลืม ขอบคุณมากนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีให้นะคะ
ครับผม
วันใดปิ๊กมา อย่าลืมลง ซื้อเสื้อยกทรงว่าโกฝากน้องบ้างนะ หวังว่าไอ้คงไม่ลืมสัญญาให้คอยท่าแก ซื้อมาฝากนะ ถ้ายังหากัน ไว้นุ่งเอวงานสงกรานต์เตียงใหม่ตัวอายละกะสาดน้ำสาดผ้ามวนกันถึงวัน ถ้าเงินเหลือพอสายคอแถมเส้น ไว้เป็นของขวัญ นั่งนับคืนวันอยู่สัน กำแพง พอวันนั้นมาถึงเขาจริงๆปั้นมีแม่ยิงมาด้วยแก้มขาว ปากแดง เขาลือกันว่าเปิ้นเป็นแฟนกันมันแล้วจะแต่งสาวสันกำแพง ก็เลยแกล้ง ลื
สาวสันกำแพง
ม
ครับผมเพราะมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
บทเพลงเพราะๆนะฮะ
สันกำแพงนี่อยู่สุราษฎร์ธานี